ตอนนี้ครูอยากออกมาช่วยทุกคนที่ไม่มีทุน นะคะทั้งที่พวกครูไม่มีของเลยนะคะออกมาช่วยทุกคนค่ะ วันนี้น้ำหอมนะคะทุกคน <laughs> น้ำหอมนะคะ เพียงขวดเดียวราคา499 บาทตอนนี้ส่งฟรี สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้เข้าซูมเริ่มวันจันทร์นี้เป็นวันแรก เข้าซูมนี้มูลค่าคอร์สเกินแสนบาทแน่นอนค่ะ ทุกคนคะ ซูมนี้มีมูลค่าเกินแสนบาทแน่นอนเพราะอะไรคะเพราะคนที่จะมาแบ่งปันหรือคนที่จะมาเป็นวิทยากรมีรายได้ตั้งแต่10ล้านยันพันล้าน แล้วคนที่เป็นวิทยากรจับกำไร6หลักไปจนถึง7หลัก8หลัก แล้ววิทยากรจากคนไม่มีเงินเลยจับเงินล้านหลายรอบแล้วแล้ววิทยากรจากคนป่วยตอนนี้รวยมากและสวยมากแล้ววิทยากรจากคนที่แบบขายไม่เป็นเลยอะไรก็ไม่เป็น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 ตอนนี้มีทีมงานเป็นหลายร้อยคน ทุกคนคะ แบบนี้คุณไปหาเรียนที่ไหนไม่ได้นะคะคุณไปซื้อคอร์สที่ไหนก็ไม่มีครูเชื่อมากเลยไม่มีค่ะ คุณจ่ายค่าคอร์สหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคุณจะไม่ได้คอร์สจริงแบบนี้ นี่คือคอร์สจริงเราให้ฟรีค่ะ แต่ไม่ได้บังคับแล้วแต่จะเปิดโอกาสเลยค่ะถ้าเปิดโอกาสให้กับตัวเองวันนี้ไปสมัคร Zoom เลยค่ะเขาให้สมัครฟรี ไปโหลดค่ะไม่ใช่สมัครไปโหลดเลยค่ะ โปรแกรม Zoom นะคะโหลดฟรีค่ะแล้วมาเรียนคอร์สราคาหลักแสนกับครู เรียนฟรีค่ะ แค่ซื้อน้ำหอมเพียงกล่องเดียวเรียนฟรี โอ้ยตั้ง499อย่าพูดว่าตั้ง499เรียนเสร็จจะมีเทคนิคให้นะคะว่าทำไงจะได้เงิน499คืน ทุกคนต้องได้เงิน499คืนแน่นอนค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะมันง่ายมาก ไม่รู้สิไม่รู้จะพูดคำไหนเอาเป็นว่าใครที่ซื้อน้ำหอม499นะคะตอนนี้ส่งฟรีแล้วได้เรียนซูมมูลค่าหลายแสนบาทนะคะใครเป็นทีมงานเอาออกไปโพสต์เลยค่ะว่าใครที่ซื้อน้ำหอมเพียงตั้งแต่1ขวดขึ้นไปสามารถเข้ามาเรียนซูมได้ฟรีมูลค่าคอร์สเกินหลักแสนบาทเกิน6หลักแน่นอน ไปถามผู้บริหารหรือเลขาได้เลยมูลค่าคอร์สเกินแสนแน่นอนเพราะที่อื่นไม่สอนคุณแน่นอนค่ะ เราจะคายหมัดเด็ดเราจะให้คุณถามทุกอย่างที่คุณสงสัย นะคะแล้วเจอครูได้ใน Zoom ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ต้นไลฟ์และต้น Zoom และปลาย Zoom นะคะเราจะมีการถามตอบ ด้วยเจ้าของแบรนด์เลย ข้องใจอะไรถามมานะคะมีคำตอบให้ทั้งหมดจะได้ไม่คาใจโอเคไหมคะแล้วคนที่มาอยู่ในซูมมูลค่ารวมกันแล้วโอ้ไม่รู้กี่พันล้านนะคะคนที่อยู่ในซูมรวมกันแล้วไม่รู้กี่พันล้านทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าพลาดค่ะน้ำหอม499จะมีเทคนิคบอกว่าหลังจากซื้อน้ำหอมไปแล้วทำยังไงจะได้เงินคืน ทำยังไงจะได้เงินคืนง่ายไหมคะเหมือนไม่เสียอะไรเลยไหมเหมือนได้ฟรี